ในโปรแกรม AutoCAD นั้นเมื่อเราต้องการเลื่อนหน้าจอหรือว่าใช้คำสั่ง Pan โดยปกติแล้วเราสามารถที่จะกดเมาส์กลางค้างเอาไว้แล้วโปรแกรมจะเข้าสู่คำสั่ง Pan ให้เราได้นะครับ อย่างเช่น เมื่อเราเข้าสู่คำสั่ง Pan คำสั่ง Pan จะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะฮะเราสามารถที่จะเลื่อนซ้ายขวาบนล่างแบบนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าเรากดเมาส์กลางแล้ว กลายเป็นเมนูอื่น ไม่ได้เข้าคำสั่ง Pan ตามปกตินะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเพราะว่าตัวแปรของระบบของโปรแกรมในการตั้งค่าเมาส์ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจะต้องเข้าไปตั้งค่าใหม่ โดยการพิมพ์คำสั่ง m button pan เราสามารถพิมพ์ตัว m ตัวเดียวก็ได้ แล้วเรามองหาคำสั่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว m ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ m button pan เลือกลงไป เราจะเห็นค่าที่ถูกกำหนดไว้เป็นค่า 0 ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น 1 แล้ว enter นะครับ หลังจากนั้นเราลองกดเมาส์กลางค้างนะครับ เราก็จะสามารถเข้าคำสั่ง pan เมื่อเราปล่อยเมาส์กลางก็จะเข้าสู่คำสั่งปกตินะฮะ อันนี้ก็จะสะดวกมากเวลาทำงานนะครับ ซึ่งการใช้ pan แบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถแทรกคำสั่ง pan อยู่ในการเขียนงานในคำสั่งต่างๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องออกจากคำสั่งนะครับ และถ้ามีปัญหาก็ลองปรับค่านี้ดูนะครับ m button pan นะครับ และนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหาเมื่อเมาส์ปุ่มกลางของเรา ไม่สามารถที่จะเข้าสู่คำสั่ง pan ได้โดยการกดค้างเอาไว้นะครับ